ตายแล้ว อันนี้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ดูบรรยากาศทุกคนก่อน ดูบรรยากาศทุกคนก่อนโอ้ยอ่ะทุกคนเต้นพร้อมกันเลยค่ะ เต้นเต้นไปพร้อมกันเลยค่ะ เดินออกมาแล้วดูถ้าจะเขินเดินกลับไปอีกรอบดีกว่านะ โอ้ย น้องน่าจะตกใจอ่ะ <laughs> ดูแล้ว น้องน่าจะตกใจพวกเราอ่ะ โอ้ย คนในไลฟ์กรี๊ดคอแตกไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยใช่ คนในไลฟ์ต้องอิจฉาเราค่ะ <laughs> คนในไลฟ์ต้องอิจฉาเรา บอกพวกเธอพลาดแล้วพวกเธอไม่มาพิโลกนะคะ โอ้ยตื่นเต้น เดินออกมาแล้วเดินกลับไปเลยอะตื่นเต้น <laughs> คนคนคงเยอะเกินไปอะ
พี่คะแล้วเขากินข้าวที่ไหน
ร้านสมศรีค่ะ ลอง search search ดูก็ได้ค่ะ อยู่ตรงอบตวัดจันทร์ค่ะ
อ๋อ รู้จักอบจวัดจันทร์
เดี๋ยวน้องลงเครื่องแล้วก็จะไปที่วัดเลยนะคะ มีกำหนดการเป็นพิธีบวงสรวงอยู่ที่วัดใหญ่ค่ะ มาไม่ทันที่นี่ไม่เป็นไรไปที่วัดใหญ่ก็ได้ค่ะ พิโลกแตกอ๋อใช่แล้วพิโลกแตกค่ะ อ๋อพิษณุโลกใกล้กับเพชรบูรณ์มากแต่ไม่ได้ไปเพราะกักตัวอู้ไม่เป็นไรนะคะ คุณแตงแตงไม่เป็นไรรอชมไลฟ์ได้เลย เกียมกรีดค่ะ ใช่แล้วเกียมกรีด ขนลุกอ่ะ หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆนะคะ ไม่ได้อ่านของใครไปขอโทษด้วยนะคะ น้องน่าจะรอให้ อ๋อ ผู้โดยสารคนอื่นออกหมดก่อนโอน่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีผู้โดยสารมาลงเยอะเหมือนกันนะคะ จะดูแลน้องให้อย่างดีเลยค่ะ save ให้เลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ผู้โดยสารเยอะ <laughs> โอ้ย ตื่นเต้น ตัวเองตัวเองดูแล้วช่วยกดแชร์ให้เขาบ้างนะคะ กระทืบหัวใจให้เขาด้วยก็ได้ค่ะ กรี๊ดคอแตกเหมือนกันเลยค่ะตอนนี้ เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้จะมีศิลปินคนอื่นไปไหม แล้วเราไม่ทันได้สนใจเขาไหม
ใครมา
เออ
ทำไมมัน ทำไมมันมีกีตาร์กีตาร์มาแล้ว
เขาน่าจะน้อยใจไหมถ้าเราไม่จำเขาไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วทุกคน
ไหนอะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะย่อให้ย่อให้ย่อให้
มามุมไหนเนี่ย
เดี๋ยวพออิงฟ้ามาถึงเพลงดังเต้นกันให้พร้อมกันทุกคนเลยนะ เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยไม่บังไม่บังไม่บัง มาแล้ว เดี๋ยวเขาเดินไปตรงรถอะไรนะใช่ มาแล้วนู่น โอ้ย
อุ้ยสารบางอ่ะ
โอ้ยอ๋อ มีเจ้าหน้าที่ขอถ่ายรูปข้างในมีเจ้าหน้าที่ขอถ่ายรูปก่อน
ตอนแรกเราอยู่หน้าแล้วนะ
ออกมาค่ะออกมา
เราเราต้องยืนให้มันพี่
โอ้ อะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มีพวงมาลัยให้ค่ะพวงมาลัยกล้วยตาก โอ้ยเล่นใหญ่ไฟกระพริบ คือจริงๆพนักงานหนูมีอยู่แค่ประมาณยี่สิบคนที่เหลือแฟนคลับหมดเลยค่ะ แฟนคลับคือเยอะมาก เยอะเกิน มาแล้ว
บางจริงด้วย
อย่าบัง
เราไม่ได้วาง
ทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไงก็มาถึงเรา นะนะ ขอ นี่นะคะ เรามีการต้อนรับนะคะ เรามีเรามีต้อนรับน้อง
ป้าออกหน่อยนะครับคุณป้าออกหน่อยนะครับกันหน่อยดิครับกันหน่อยป้าออกหน่อยครับ
เป็นพวงมาลัยกล้วยตากกับสายสะพายนะคะน่ารักจริงแล้ว
เดินออกมาเลยครับเดินมาเลยเดินมามาดามฟินเข้าข้างหลังเลยครับ
เอาเลยค่ะ แบกเลยค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะทุกคนถอยหลังนะถอยหลังเดี๋ยวถ่ายรูปกลุ่มมันทุกคนถอยหลังมาดามฟินอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับทุกคนครับเอ่อเราตอนที่ก่อนน้องไม่งั้นน้องไม่ทันเวลาครับถอยหลังครับ ถอยหลังถอยหลังครับ ถอยหลังมารวมตัวตรงนี้ก่อนแบงก์กับแบงก์กับแบงก์ไปไหนเอ่ย
โอเคครบละ
มิกช่วยพี่หน่อยครับเธอสองคนอ่าก็
มาแล้วนะคะ
มาดามฟินครับมาดามฟินไปทางนู้นเลยอยู่ข้างหน้าตรงนู้นทุกคนมาดาม
ถอยนะครับขยับมาครับถอยนะครับถอยหน่อยครับ
หลบทางแล้วก็ถอยหลังไป
นี่แฟนคลับทั้งนั้นเลย
พี่ต่ายครับไปในไปผ่าน
เดี๋ยวแวะหาเราแฟนคลับก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อนนะแป๊บนึง
นี่ค่ะ
อ้อมข้างหลัง โอเค ทุกคนถอยหลังไป
โอ้ยทุกคนตื่นเต้นมาก
อ่ะ นี่ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ
ข้างหน้าย่อลงข้างหน้าย่อตัวลงข้างหน้าย่อตัวลงใครรู้ตัวว่าสามแถวหน้าย่อตัวลงครับ
ถอยออกมาหน่อยนะครับถอยออกมาอีกครับถอยออกมาอีกครับถอยออกมาอีกครับถอยออกมา ถอยออกมาอีกครับถอยออกมาหน่อยครับถอยมาอีกถอยมาอีกครับถอยมาอีกถอยมา
ไปผู้โดยสารออกทางนู้นไปเปิดทางให้ผู้โดยสารด้วยไป
โอเคครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
มาดามฟินมาดามฟินไปล้อมรอบข้างหน้าก่อนเร็ว
ค่ะ
เข้าเข้าไปหน่อยครับเป็นเสื้อมาดามฟินเข้าไปหน่อย
โอ้ยคนเยอะมากเลยนะคะ
โอเคครับหนึ่งสองสามมองกล้องค่ะ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกับ
โอเคครับอ่า
มาดามฟินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายกับแฟนคลับค่ะ
ครับ อ่าโอเคทีมงานมาดามฟินอ่าเดี๋ยวเรา
อ่ะให้แฟนคลับ
แฟนคลับแฟนคลับ มาดามฟินออกมาก่อนแฟนคลับอยู่ข้างหลังนี่เลยแป๊บเดียวขออนุญาตถ่ายให้ดูเดี๋ยวน้องอยู่ข้างหลังครับ
เข้ามานะครับ
ทุกคน ทุกคนข้างหน้านั่งลงก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าถึงกัน
ให้น้องเป็นเขาจับให้ จะติด
ช้าช้าให้น้อง
ฝนเธอไปเอาคนมาเอาของให้น้องก่อนไปเขาเขาให้ของน้องแล้ว
มด มดไปบอกทีมงานของเราทุกคนมาคอยรับของน้องก่อนเร็ว
พี่คะถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เก็บเก็บไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะของน้อง
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ขยับมานะครับใครได้แล้วแบ่งข้างหลังเข้ามาหน่อยนะครับ
มดมด
ต้องปล่อยไปตามนี้ก่อนไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาคนเสื้อขาวมารับของน้องทุกคนเลย
ขอใจเย็นนะคะ
ขาวมาดามฟินมารับของน้อง
มาดามฟินไปล้อมน้องก่อนตอนนี้
ให้หน่อยค่ะ
ใจเย็นนะคะอย่าดันน้องนะอย่าดันน้องนะ
นะให้น้องมีอากาศหายใจ
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้น้อง
ล้อมล้อมชาลอตล้อมชาลอตอย่าให้น้องมีอากาศ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตัวตัวอย่าเพิ่งตัวใจเย็นนะ
ทุกคนทุกคนใจเย็นๆนะ
ค่ะ
พี่ดีใจมากเลยได้ใส่หมวก
ทางหน่อยขยับ
เรา
ครับ
โอเค
แต่พี่ฟ้าไม่ยอมใส่เลยอ่ะ
ตัวเขาถือให้ไหม ได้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 
อันนี้ค่าคอร์สนะ
ตัวอย่าเพิ่งดันกันนะ
เมื่อคืนฝันจะไม่บอกแล้ว
ใครได้แล้วรบกวนรบกวนรบกวนออกไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ชาลอตเซ็นหมวกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวลูกค่ะ
มาแล้วครับ เซ็นหมวกได้ไหม ฟ้าจับมือหน่อย
ได้ครับผม เดี๋ยวต่อกับพี่คนที่เซ็นหมวกพี่ได้เลยครับ
จับมือหน่อย
เดี๋ยวน้องหายใจไม่ออกนี่
น้องหายใจไม่ออกครับแป๊บนึงเนาะ
ใส่แมสด้วยเดี๋ยวให้ปลาไปทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปวัดใหญ่กันได้นะ
เจอกันที่งานแฟนมีตนะคะ
เดี๋ยวมีไปวัดใหญ่ด้วยนะครับ เอาเซ็นหมวก
อ่ะ นุ้ย นุ้ยกับแม่เตรียมเปิดทาง
ทุกคนตอนนี้แฟนคลับคือแน่นมากแต่ว่า อย่าลุมน้องกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกับน้องค่ะ เดี๋ยวทุกคนถ่ายรูปรวมกันนะคะ
อ่ะ นี่เอาอิงฟ้าฝั่งเดี๋ยวพี่ก่อนด้วยนะพาหนูอะไรไปตรงนี้ก่อนพาน้อง พาน้องออกไปตรงนู้นก่อนที่จะจัดที่จะจัดแฟนคลับให้อยู่ในกลุ่มพาน้องไปตรงนู้นก่อนไปอยู่ในร้านทุกคน ทุกคนถ้าใครอยากถ่ายรูปกับอิงฟ้ารวมตัวตรงนี้ก่อนเนาะน้องต้องไปนะครับไม่งั้นไม่ได้เนาะ อ่าตัวตรงนี้ก่อนครับ
ครับเปิดทางนิดนึงนะ
เข้าไม่ได้นะคะเข้าไม่ได้นะคะ
เธอเธอเธอกันคนไว้ กันคนไม่ให้เข้า
อย่าเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปรวมกันเลยนะครับไปรอกันตรงนี้ก่อนนะ รอด้านโน้นนะครับเดี๋ยวมีถ่ายรูปรวมครับ
อีกสองนาทีน้องต้องออกนะครับอยากได้รวมไปรวมตรงนู้นเลยเออ
เราขอไลค์หน่อยเราขอกล้องไลค์หน่อย
ได้อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย อุ้ยได้ลอตเตอรี่
เออเรา
ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ
ไปจัดไปจัดคนแบงค์อย่ายืนเฉยพี่ทำอะไรทำตามเลยนุ้ยไป
ไปจัดคนหน่อยครับไปแบ่งแบ่งคน
ยังไม่เซ็นนะครับ
นะครับขออนุญาตไปถ่ายรูปรวมเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ไม่ให้น้องเซ็นแล้วนะ เพราะว่า
ขอบคุณนะ
พี่บอกแล้วว่าเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผิดเลิก
ใช่แล้ว
ตัวค่ะถ่ายรูปรวมค่ะ
อ่าทักทายแฟนคลับทางบ้านหน่อย
เดี๋ยวตามไปที่วัดนะคะ
เออ
อ่าทุกคนเดี๋ยวตามไปที่วัดนะคะ อ่าเดี๋ยว
พี่เต้
ถ่ายเป็นรูปรวมเนาะ
เรายืนตรงนี้
โอเค
ให้น้องๆทีมงานช่วยถือได้นะคะ
ถือถืออันนี้
อ่าเอ่ออันนี้อันนี้ห้ามเอาไปที่ไหนนะ ต้องต้องตามพี่เขานะ ต้องตามพี่เต่าไว้ อ่า
ไปหาที่วัด
ไม่ต้องเอาขึ้นรถนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่สนามบินนะคะ ดูแล้วสนามบินแตกจริง ๆ ค่ะ
หยุดเซ็นก่อนนะครับขอหยุดเซ็นก่อนครับน้องเต๋าไม่งั้นไม่ทันครับขอน้องเต๋าลองมาก่อนครับ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวตามไปที่วัดนะครับ
แอดมินเตรียมถ่ายจากตรงนี้เลยนะคะ
ตลอดมาเลยค่ะ ไม่ดังนะไม่ดังนะ เดี๋ยว ขออนุญาตหน่อยครับขออนุญาตหน่อยนะครับน้องไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวเขาไล่นะครับสนามบินนะ อาชาลอตมาได้ ชาลอตหาเซ็นก่อนครับ
ทุกคนนะคะทุกคนขยับให้เพื่อนนิดนึงนะคะ
แอดมินหลบ
ครับอ่าให้เขายืนสองคนนะ
ซึ่งจอด
ไปพี่ไป
เข้าไป มาออกมาออกมา
อ่ะนี่เป็นภาพรวมนะคะ
กล้องข้างหน้าลดลงครับผมขอรวบรวมก่อนนะ
โอเคครับ อยากได้รูปมองทางนี้นะครับ อยากได้รูปมองทางนี้ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับมองกล้องนะ หนึ่งสอง
เตรียมเปิดทาง
เริ่มกันหน่อยหนึ่งสองสาม เย่เริ่มเริ่มเลยครับเย่หน่อยหนึ่งสองสาม
เปิดทางตรงนี้
เอาข้างหลังมามา
วิดีโอนะครับวิดีโอหน่อย
เร็ว
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่งเข้าให้ในกลุ่มนะครับนะรูปรวมเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวไปตามกันเองนะ
กรี๊ดเลยค่ะ
หนึ่งสองสามกินเลยครับ วันหนึ่งสองสามกินนะหนึ่งสองสาม
น้องยังไม่หายเหนื่อยนะคะกรี๊ดอีกหนึ่งรอบค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเอาน้องไปก่อน
กันน้องครับกัน
เดี๋ยวเราไปต่อไลฟ์กันที่วัดใหญ่นะคะ ไปเลยค่ะ
รอเราเลยนะ
ไปเอารถ เออถ้าไม่มีรถไปรถเราได้นะเดี๋ยวนัดไปเอารถมารับ เราให้พีท อย่าดันอย่าดันอย่าดัน เธอเราให้พีทไปรอตรงพี่ชายแล้ว อันนี้คือบรรยากาศจริงๆนะคะ เผลอๆเราอาจจะโดนสนามบินแบนก็ได้ค่ะตอนนี้ ได้ค่ะเดี๋ยวดูแลพี่เต๋าให้ด้วยค่ะพี่เต๋าเราก็ดูแลให้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยประกบให้ค่ะไม่ได้ใช้กาดเพราะว่าไม่อยากให้รุนแรงกับแฟนคลับนะคะ น้องชายยังไม่ยังไม่หายดีค่ะน้องชายยังยังป่วยอยู่เลยนะคะ ใช่น้องชาลอตยังป่วยอยู่ ถ้าไม่ทันอะไรยังไงก็ไปเจอกันที่วัดใหญ่นะคะทุกคน ทุกคนใครที่ยังไม่ได้คือตามไปที่วัดใหญ่เนาะ วันนี้เราเอาเบนซ์แล้วก็ลัมโบค่ะ นี่นะคะ อิงฟ้าอยู่ในลัมโบนะคะ อ่าอิงฟ้ามาอยู่ในลัมโบคันนี้ค่ะ มาดูคนขับรถนะคะ คนขับรถ
คนขับรถน่าคุ้นครับ
อันนี้อันนี้เป็นคนขับรถของอิงฟ้านะคะ อันนี้เป็นคนขับรถของอิงฟ้า
พี่ชายสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ คนขับรถอิงฟ้าค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อิงฟ้าบ๊ายบายเลยลูก
บ๊ายบายค่ะ
โทษนะครับ อันนี้โทษนะครับโทษนะครับการออกหน่อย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 ถอยเลยครับ
อ่าระวังรถนะคะ
ระวังรถนะครับ หลบรถหน่อย
เจอกันที่วัดใหญ่นะคะ เจอกันที่วัดใหญ่ค่ะ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่แจ็คสันโบ
หารถไม่เจอ